สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับทางร้าน Wimol Waroros อีกเช่นเคยนะครับ หรือว่า channel ของ Wimol Waroros นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ตัวนาฬิกานะครับ ตัวนี้นะครับที่มีความน่าสนใจนะครับ ที่ผมหยิบยกนำมารีวิวให้เพื่อนๆวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกาของยี่ห้อ POMAR เนาะ ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกแปลกตากับมันนะครับ ว่ามันแวบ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 มันน่าจะคล้ายๆกันกับตัวซามูไรของไซโก้หรือเปล่านะครับ มัน แวบไปแวบมาผมก็เลย ลองเอามาดูหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้เนาะ มันก็จะเป็นผมให้นิยามมันว่ามันเป็นสไตล์ซามูไรคล้ายๆตัวซามูไรของไซโก้แล้วกันเนาะผมว่ามันน่าจะมีความคล้ายไม่มากก็น้อยนะครับ แต่มันก็ เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ เป็น POMAR นะครับ ระบบใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี หน้าปัดของมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีนาวีนิดๆแต่มันจะมีความ ออกไปทำน้ำเงินมากกว่านะครับ แล้วก็โดยตัว bezel ของมันหรือว่าตัวขอบมันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสลับกับสีดำ ตัวเรือนทั้งเรือนนะครับ ตัวเรือนของมันตัวนี้จะเป็นสีรมดำทั้งหมดนะครับ ทั้งสายแล้วก็ตัวขอบกับตัวเรือนของมันนะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบใช้ถ่านเนาะจะมีการแสดงตัววันที่นะครับเนาะแล้วก็จะมีพรายน้ำรอบ กับกระจกของมันเป็นกระจก sapphire นะครับ ซึ่ง POMAR ส่วนใหญ่เกือบจะทุกรุ่นนะครับ ที่เขาใช้เป็นกระจก sapphire เกือบหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะมีความแข็งแรงและทนทานมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น นาฬิกาทรงดำน้ำเนาะคล้ายๆกับตัวซามูไรแล้วก็เม็ดมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดสีดำนะครับ แล้วก็ปรับวันที่ครับ ก็เป็นวันเนาะแล้วก็ดึงมาอีกทีนึงก็เป็นวันที่ ปกตินะครับ แล้วก็กดเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นเม็ดมะยมแบบไม่ใช่เกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่เดี๋ยวผมลองวัดดูประมาณ 44 นะครับ ยังไม่รวมเม็ดมะยม ก็ซึ่งมีลักษณะ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับถ้ารวมเม็ดมะยมแล้วก็จะประมาณ 47 หรืออะไรอย่างนี้เลยครับ ตัวเรือนก็ตัวนี้ก็เป็นรมดำนะครับ ขอบหยัก ตัว bezel ของมันตัวนี้นะครับ ที่ขอบมันตัวนี้ก็หมุนได้คล้ายๆเป็นตัว diver นะครับ นี่ครับจะมีความฝืด แล้วก็ smooth เสียงมันให้ความรู้สึกถึงความแน่นนะครับ ไม่ได้แบบก้องแก้งหรือว่าอะไรครับผมรู้สึกว่ามันแน่นเนาะแล้วก็แบบ สามารถใช้เป็นตัวจับเวลาได้ นะครับ เนี่ยครับ เสียงมันเนียนดีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นคุณภาพที่ดีเลย ตัวนี้ แล้วก็ตัวข้างหลังมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น stainless steel นะครับ เฉพาะแค่ฝามันเนาะฝาหลังมันเป็นฝาหลังแบบเกลียวไม่ได้เป็นรมดำนะครับ รมดำก็จะแค่เฉพาะสายนะครับ กับตัวเรือนมัน แล้วก็บานพับตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสปกตินะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาในสไตล์ของตัวรมดำนะครับ ตัดกับสีน้ำเงิน ผมคิดว่าเป็นสีที่สวยเลยนะครับ แล้วก็ดูมีความแตกต่าง แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับเนาะ เนี่ยครับ เหมาะกับคนข้อมือใหญ่นะครับ ผมก็ข้อมืออาจจะใหญ่นิดหน่อย เนี่ยครับ ก็ดูแมนครับ สปอร์ต everyday look แบบแมนๆนะครับ เข้มๆ ตัดกับสีน้ำเงินสวยงาม ราคาไม่แพงเนาะ ในส่วนราคาของมันนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ ราคาของมันก็จะอยู่ที่ 4,750 บาทนะครับ ก็ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ถ้าซื้อกับทางร้าน Wimol Waroros นะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองติดตามรายละเอียดในโพสต์ข้างล่างนะครับ description ข้างล่าง หรือว่าติดต่อมาทางแฟนเพจของ Wimol Waroros แล้วก็ inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่องทางอื่นทางไลน์หรือทางอะไรเงี้ยเดี๋ยวทางไลน์ก็จะค่อยๆทยอยอัปเดตให้นะครับผม ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ช่องทางนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับในตัวของผมเรียกว่า Samurai Style แล้วกันที่ราคาไม่แพงนะครับ 4,750 บาท ลดแล้วก็น่าจะเหลือสักประมาณ 3,000 นิดๆ ซึ่งราคามันก็ดูไม่แพงแล้วก็เป็นแบบ สามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ทางร้านของเรานะครับก็จะรับประกัน 1 ปีเนาะ เพื่อนๆก็มีอะไรสงสัยหรือว่าติชมยังไงนะครับ ก็สามารถเข้ามาที่แฟนเพจของตัว Wimol Waroros ได้ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่าก็จะมารีวิวนาฬิกาสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นราคาประหยัดไม่แพง functional นะครับ แล้วก็ดูเป็นลุคที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ